รีวิวเครื่องเล่นเทปหูหิ้ว Sanyo นะฮะ ตัวนี้โมเดล U สี่ M T สิบสอง นะฮะ ใช้งานได้เต็มระบบ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ บ้านเรานะ มีสายไฟแถมให้นะครับ ตัวนี้ใช้ถ่านเบอร์สี่และสี่ก้อนได้นะครับ วิทยุคือร้อยแปดบ้านเรานะครับ
คุณเลิศมันใครเดินผ่านนี่หัน
กระสอบละ
เสาไม่หักไม่งอนะฮะสภาพสวยนะฮะ
สิบห้าบาท ร่วมทำบุญผ่านทางบัญชีธนาคารออมสินหมายเลขบัญชี
พกพาได้นะฮะตัวเล็กสะดวกนะครับ สภาพสวยนะฮะ เดี๋ยวทดสอบระบบอัดนะฮะ
ศูนย์ห้าห้าหกแปดศูนย์ศูนย์สามสามห้าเก้าแปดศูนย์ห้าห้า
จะอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ ตัวนี้ลำโพงใหญ่เสียงดีครับ
หกแปดศูนย์ศูนย์สามสาม
ตัวเล็กแต่เสียงดีมากนะฮะ
ห้าเก้าแปดชื่อบัญชีวัดราชเจริญธรรมสอบถามรายละเอียด
พกพาได้นะครับหูฟังเสียบปกตินะครับ กอหน้ากอหลังได้ปกติหมดนะครับ
ห้าเก้าแปดศูนย์ห้าห้า
อันนี้ที่อัดเมื่อกี้เนี่ยครับ ทดสอบฟังเทปนะครับ สายพานเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะฮะ เสียงชัดแจ๋วนะฮะ ไม่มีหย่อนมียานนะครับ เสียงดีมากฮะ ตัวเล็กเสียงดีมาก
รถคันซ้ายไหนวิ่งกินขวารถคันหน้าช้าลงนิดหน่อย
ล้างทานสะอาดนะฮะ
รถคันหลังที่มาหยุดคอย ขอจงค่อยๆวิ่งให้ถูกทาง เอ้าคันโน้นอย่าเพิ่งวิ่งมา ดูสัญญาณแน่ชัดหรือยัง นั่นเครื่องเสียเลยเกะกะทาง จราจรก็ยังช่วยเข็น
โอเคนะครับ ครับ